สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม มื้อนี้เจอกันแต่เช้าๆเลยครับพี่น้อง เอาครับมื้อนี้ ผมสิพามา สังเกตนะครับ สังเกตเรื่องของ ขี้นก และกับพฤติกรรม ของนกเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ผมยกตัวอย่างมาสาม สามอย่างครับผม สามตัวอย่างของขี้นกเนาะพี่น้อง ครับ เอาอย่างแรกเนาะพี่น้อง อย่างแรกไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าขี้นก แล้วก็กับพฤติกรรมของมันเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะครับ พี่น้อง เพราะว่า มันมีผลในการเลี้ยงนำครับ แล้วก็พฤติกรรมของนกนำว่าขี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าจั่งใดแน่ นะพี่น้องเอาไปเบิ่งเลยครับ อย่างแรกนะพี่น้องเนาะ ฉี่อย่างแรกเนี่ยเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ครับ พี่น้อง ฉี่อย่างแรก นี่ครับพี่น้อง คือฉี่ก้อน ฉี่ก้อนเล็ก นะพี่น้องอันนี้คือลักษณะของฉี่ก้อนเล็ก ฉี่ก้อนเล็ก นะครับ อันนี้อาหารเนี่ย ทุกโตสิผมใช้คือกันหมดครับผม ไม่ว่าสิเป็น เม็ดวินเลต แล้วเม็ดข้าวฟางแล้วก็ ข้าว ไอ เม็ดมะเขือข้าวเปลือกเม็ดมะเขือนะพี่น้อง นะครับเป็นหยังผมคืออยากให้ พี่น้องเฮารู้นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดนะครับพี่น้องนี่ นี่คือขี้ก้อนเล็กลักษณะของขี้ก้อนเล็กเนี่ยมันบ่งบอกนิสัยของนก นะครับมองใดนะพี่น้อง ตามที่ผมสังเกต นะครับนกที่ผมเลี้ยง นี่ขี้ก้อนเล็กๆเนี่ย นกสิบ่ค่อยขันนะพี่น้อง นกสิบ่ค่อยขัน แล้วก็ สิเป็นนกที่ดิ้นแน่เป็นนกที่แคะแน่ นะครับ อาหารเนี่ยกินดีพี่น้อง อาหารเนี่ยกินดี กินเหี้ยเนี่ยกินดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าขัน บ่ค่อยขึ้น ถามว่า ดูรูปลักษณ์นี่สมบูรณ์บ่ ผมว่าก็สมบูรณ์ นะพี่น้อง สมบูรณ์ แต่ว่าขันบ่ทันได้ค่อยขึ้นบ่ค่อยขัน นะครับ นี่เป็นคือการบ่งบอกของขี้คือกันพี่น้อง ว่านกตัวใด ขี้น้อยมันดิ้นบ่คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ขี้น้อยมันดิ้น มันดิ้นบ่มันแฉะบ่ มันบ่ขันบ่ สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนี่ครับคือนกขี้ก้อนเล็ก นะพี่น้อง ครับ นกขี้ก้อนเล็ก พี่น้อง แต่ตัวตนก็สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบเบื้องขี้ นะพี่น้องนี่ลักษณะ ลักษณะนี้คือนกลักษณะขี้ก้อนเล็ก นะครับ นกลักษณะขี้ก้อนหยิกก็คือนก ค่อนข้างที่สิดิ้นแน่ นะครับเลี้ยงบ่ค่อยขึ้น แล้วก็บ่ค่อยขัน นะพี่น้องแต่ว่า เราก็ต้องสังเกตไปอีกเรื่อยๆนะพี่น้อง ว่า ถึงอายุ กรงเขาระดับหนึ่งนะครับก็ต้องสังเกตพฤติกรรมไปเรื่อยพี่น้องสังเกตพฤติกรรมไปเรื่อยก็บ่ทันได้ การันตีได้ว่า นกขี้ก้อนเล็กขี้ก้อนน้อยสิเลี้ยงได้บ่นะครับแต่ว่ามันเป็นการบ่งบอกของนิสัยของนก นะพี่น้องบ่งบอกนิสัยของนกว่านกตัวน้อยขี้ก้อนน้อยเนี่ย เป็นนกที่ดิ้นเป็นนกเลี้ยงยาก นะครับบ่ค่อยขันนะครับแต่ว่านี่ผมก็สิ ลองเบิ่งนะครับแล้วก็มาสังเกตเบิ่งว่าถ้าอายุเขาเลี้ยงไประดับหนึ่ง ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นจั่งใดนะครับก็ลองติดตามเบิ่งไปอีก ลองติดตามเบิ่งไปอีกระยะเวลาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้คือนกขี้ก้อนเล็ก นะครับพี่น้องแต่ตัวตนก็ สวยครับผม สวยแต่ว่าคันเป็นนกใหม่ประมาณเดือนนิดๆนะพี่น้องเนาะ ประมาณเดือนนิดๆครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาสังเกตอีกที่หนึ่งนะครับเนาะเนาะนกขี้ก้อนเล็กลักษณะ จะเป็นนกที่ ดิ้น เปรียว แล้วก็ไม่ค่อยขันนะครับแต่ว่าก็ต้องให้เวลาเขานะพี่น้องเอาครับผม คือข้อที่หนึ่งคือนกขี้ก้อนเล็กนะครับ ข้อที่สองที่เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ นกขี้ก้อนใหญ่ นะครับ นี่พี่น้อง ขี้นี่ว่ามัน ซ้ำขี้ไก่เลยครับพี่น้อง ขี้นก ซ้ำขี้ไก่เลย ขี้ก้อนเบิ่มเลยอาหารคือกันพี่น้อง อาหารคือกันครับ ขี้ก้อนบักใหญ่เลยก้อนเบิ่มเลยครับผม นกตัวนี้สิทายขนนำเด้อครับพี่น้อง ครับ ขี้ก้อนบ่เริ่มเลยพี่พี่น้อง คุณครับ น้อยบ่ใหญ่เบิ่งครับพี่น้อง นี่ ก้อนบ่เริ่มเลยปันฉี่ไก่ครับผม ปันฉี่ไก่นะครับ นกลักษณะแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ลักษณะแบบนี้ก็คือ เลี้ยงง่าย นะครับพี่น้อง นกเลี้ยงง่าย นะครับเลี้ยงง่ายขันเร็ว นะพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยดิ้นน้ำครับผม บ่ค่อยดิ้นน้ำเชื่อง นะครับ นกเชื่อง บ่ค่อยดิ้นนะครับก็เลี้ยงง่ายนะครับ การกินอาหารนี่ก็ คือกันครับผมอาหารก็คือกันกินอาหารก็กินดี นะครับอาหารนี่กินดี แต่ว่าคันเขามาเปรียบเทียบที่ขี้นะครับ ขี้ที่สองนี่คือขี้ก้อนใหญ่ นะครับใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับกับ ซ้ำ ว่านั่นว่าโพดแต่ว่ามันซ้ำขี้ไก่ครับพี่น้องคุณเป็นก้อนโอโลบอกใหญ่ๆเลย นี่ครับ คือลักษณะของนกพวกนี้ก็คือ บ่ค่อยดิ้น นะครับพี่น้องบ่ค่อยดิ้นนะครับ เลี้ยงง่ายแน่นะพี่น้องเนาะ เลี้ยงง่าย แล้วก็ขันบ่อย นะพี่น้องขันบ่อย บ่ค่อยดิ้นหางบ่หักนำครับผม ลักษณะลักษณะขี้ก้อนใหญ่เนาะครับ ลักษณะขี้ก้อนใหญ่ คือคือเพิ่นว่าแหละครับ ขี้ก้อนใหญ่เป็นนกเลี้ยงง่าย นกเชื่อง เชื่องเร็วขันเร็ว นะครับบ่ค่อยดิ้นนำ นะครับบ่ค่อยดิ้น นะครับประมาณนี้นะครับขี้ก้อนใหญ่นี่พี่น้อง มีจังซี่ก็ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับว่านกเจ้าของนี่ ลักษณะแบบใดครับผมเป็นคนสังเกตนะครับสังเกตสังกาแล้วก็ เอามาถ่ายทอด ให้พี่น้องได้ ศึกษาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขี้ก้อนใหญ่ นะครับ คือตามที่ผมสังเกตแหละครับตามที่ผมสังเกตตามที่ผมเลี้ยงนะครับว่าขี้ก้อนใหญ่เรา มันจะเป็นลักษณะจังใด นะครับ คือนกเลี้ยงง่ายครับผมพี่น้อง นกเลี้ยงง่ายบ่ค่อยดิ้น นะครับเอาครับที่นี่มาเบิ่ง ขี้ข้อที่สามเนาะพี่น้อง ขี้ข้อที่สามนี่ ว่าเป็นยังไง นะครับพี่น้อง บางบางคนอาจารย์บางท่านหรือพี่น้องบางท่านก็ ลองสังเกตนกท่านเบิ่งนะครับว่ามีจังใดนะครับว่ามันเป็นลักษณะจังใดแน่ หรือบางท่านที่มีความรู้อยู่แล้วนะครับขี้ก้อนเล็กขี้ก้อนน้อยขี้ก้อนใหญ่ นะครับก็มาถ่ายทอดลองคอมเมนต์มาครับลองคอมเมนต์มาบางที่ ที่ผมพูดไปมันอาจจะบ่ถูกหมด นะครับ ถ่ายทอดไปนำกันศึกษาไปพร้อมกันนะพี่น้องนี่ครับผม ที่สามนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ พี่น้อง ฉี่ ผมว่าฉี่เป็นผุยครับผม ฉี่เป็นผุยบ่ได้เป็นก้อนนะพี่น้อง นี่ครับ ฉี่เป็นผุยเป็นเป็นผุยเป็น เป็นปุยปุยไหมพี่น้องบ่ค่อยเป็นก้อนไหมครับ ลักษณะเนี่ยผมก็สังเกตมานานแล้วครับสังเกตมาโดนแล้วครับแต่ใหม่ๆเลยล่ะนกตัวนี้พี่น้อง ฉี่ ฉี่เป็นผุยบ่เป็นก้อน นะครับแต่กินอาหารดีครับพี่น้อง คือนกกินข้าวเปลือกนะครับนกตัวนี้กินข้าวเปลือกดีดีครับพี่น้อง กินข้าวเปลือก แล้วก็เป็นผุยจังซี่ครับพี่น้อง บ่เคยเป็นก้อนจักเที่ยนกตัวนี้ นะครับผมก็เลยเอามาแยกแยะเอามาวิเคราะห์ ว่านกเนี่ยมันมีขี้ก้อนน้อยขี้ก้อนใหญ่ แล้วก็ขี้เป็นผุย นะครับแล้วก็ขี้พวก นกต่อก็อีกลักษณะหนึ่งพี่น้อง แต่ว่านก ตัวเนี้ยอายุประมาณห้าหกเดือนเนาะพี่น้อง นี่ครับ แล้วนิสัยของเขาเนาะครับ บ่ค่อยดิ้นนำ ขึ้นเร็วครับผม ขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเอาอยู่ตลอดเนาะพี่น้อง คือใจเนี่ยผมว่าผมก็ให้อยู่แค่ แปดสิบห้า นะครับใจในใจในตุ่มใจในกรงเนาะพี่น้องเนาะ ใจในตุ่มใจในกรงก็บ่ทันได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้อง เราต้องฝึกก่อนเนาะครับฝึกต้องนั่นก่อน นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าขี้เนี่ย ผมก็ว่าแปลกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่เคยเป็นก้อนครับผม เป็นผุย เลยไหมครับเป็นผุยเป็นกองจังซี่เลยครับ เนาะครับพี่น้อง ก็คือบ่ค่อยดิ้นปานใดครับบ่ค่อยดิ้นบ่ค่อยนั่นปานใดครับ ขึ้น ขันคู่เดียว นะครับก็เล่นเล่นดีครับผมเล่นเล่นในตุ่มดีครับ นี่ฉี่แล้วแค่นั้นเนี่ยหรือมันเป็นฉี่ที่นก มันคึก แต่ว่าผมกันสังเกตเบิ่งมานานแล้วครับผมสังเกตตะเลี้ยงใหม่ๆพุ่นล่ะว่าตัวนกตัวนี้ฉี่มันคือบ่ ฉี่มันคือบ่เป็นก้อนบ่เป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ หรือพี่น้องอาจารย์ท่านใดมีความรู้เนาะครับก็ลองถ่ายทอดมาเด้อครับผม ว่าฉี่ลักษณะนี้แต่ว่าผมว่า ผมก็แบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็มาบ่งบอกลักษณะนิสัยของนกนะครับ คือฉี่แบบนี้ก็ บ่ค่อยดิ้นนะพี่น้องบ่ค่อยดิ้น มึงบ่ค่อยดิ้นสองขันเร็ว คือนกมันคึกครับผมตามที่ผมวิเคราะห์ก็คือคึกขึ้นเลยล่ะ นะครับฉี่ลักษณะเนี่ยฉี่ เป็นผุยจังซี่เนาะพี่น้อง หรือมันก็เป็นบางโต เนาะครับหรือสิเป็นบางโตจังใดก็ ก็ศึกษาไปเนาะครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจังใดต่อไป นะครับแต่ตามผมสังเกตเบิ่งก็บ่ค่อยดิ้น นะครับฉี่ลักษณะนี้ก็บ่ค่อยดิ้น ขันเร็ว นะครับใจใจดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะ มาเปรียบเทียบนะครับพี่น้องพวกนี้ ขี้เป็นก้อน นะครับ ขี้เป็นก้อนบักใหญ่เลย อ่าครับผมอันนี้ก้อนน้อยพี่น้อง ก้อนน้อยดิ้งดังดิ้งดังอยู่บ่เป็นสุขเลย นะครับ มีขี้ก้อนน้อยนะพี่น้อง ครับ ครับ ขี้ก้อนเล็ก นะครับ ถามว่าหนึ่ง เกี่ยวกับอายุกรงบ่ผมว่าก็บ่ค่อยนั่นครับแต่ว่าเราก็ต้อง สังเกตไปอีกที่หนึ่งนะครับว่าขี้ก้อนน้อยมันเกี่ยวกับอายุกรงบ่ หรือมันเป็นกับตัวนกนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ต่อยอดเราก็ศึกษาไปอีกนะพี่น้อง ต้องให้เวลาเขาไปนำนะครับเพราะว่านกตัวนี้ แค่ เดือนนิดๆนะพี่น้องแต่ว่าพวกนี้มันสี่ห้าเดือนแล้วนะพี่น้อง นี่ ผมให้พี่น้องเบิ่งว่า นะครับ ขี้มันบ่เป็นก้อนนะครับนี่ ขี้เป็นผุยไปจั่งซี้เลยเนาะพี่น้อง นะครับ ครับแล้วก็มาขี้ก้อนใหญ่ นะพี่น้องก้อนเบิ่มเลยครับ สามอย่างครับผม เป็นการบ่งบอกลักษณะของนก นะครับเป็นบ่งบอกลักษณะนิสัยเลยนะครับ คือขี้ก้อนใหญ่นี่เลี้ยงง่าย นะครับนกเลี้ยงง่าย นก บ่ค่อยดิ้นขันเร็วนะครับ กับขี้เป็นผุยนี่ก็ ผมว่าขี้เป็นผุยนี่ก็เลี้ยงง่าย ขันเร็วนะครับแล้วก็เชื่องไว นำเนาะพี่น้องแต่ขี้ก้อนน้อย อาจสิเป็นนกดิ้นแน่ นะครับเป็นนกดิ้นเป็นนกที่ว่อง นะครับ เป็นนกที่ว่อง แต่ว่าเราก็ต่อยอดแล้วก็ศึกษาไปอีกนะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เอาครับ ก็ มื้อนี้ก็มาเปรียบเทียบแล้วก็มาดูลักษณะนะครับดูลักษณะขี้นก ประกอบกับนิสัยของนกนำนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับก็เป็นแนวทางเป็นความเป็นความรู้หนึ่งนะครับตามที่ผม สังเกตสังกาเนาะพี่น้อง สังเกตสังกาว่า ว่านกมันลักษณะใดขี้ลักษณะใดนิสัยมันลักษณะใด นะครับ ก็มาศึกษารวมๆกันไปครับพี่น้อง พอได้ถ่ายทอด ให้กันฟังนะครับเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้ก็คือผมเอาเรื่องขี้นก สามลักษณะนะครับขี้ก้อนใหญ่ ขี้เป็นผุย แล้วก็ขี้ แล้วก็ขี้เม็ดน้อยนะครับขี้น้อยนะครับ มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังนะครับ เอาครับผม ก็ศึกษาไปด้วยๆกันนะครับ ไปนำกันพี่น้อง ศึกษาไปนำกันนะครับก็ศึกษาไปนำเลี้ยงไปนำ นะครับ เลี้ยงไปนำ บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของนกนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้เช้านี้นะครับจังใดก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง พ่อได้ถ่ายทอดแล้วก็ศึกษาไปร่วมกัน นะครับเนาะ มีโอกาสก็จะได้ไปต้อนกให้พี่น้องได้รับชม นะครับเอาครับคลิปนี้เช้านี้นะครับ ผม Jassada Sangdee ขออนุญาตไป ทำงานก่อนครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวค่อยเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ